ดูค่ะ น่ารักไหมคะแม่ๆดูเขาลูบหัว โอ้ยเอ็นดู feel แบบโอ้โอไม่เป็นไร โอ้ยพ่อจับหัวแล้วก็ล้มตัวลงนอนลงคืนค่ะแม่แม่ แม่แม่ มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ พูดดังไม่ได้ ดาราสาวเขานอนหลับค่ะ อุ๊ยพ่อแสนเห็นน้องนิก แป๊บหนึ่งนะคะ หลบก่อน ดูเขาจับ เขาคลำลูกเขาอยู่ตลอดนะคะแม่แม่อุ้ยเขาเห็นหนูเขาตื่นแล้วอะ แม่แม่ FC ลูกสาวเขานอนหลับ พูนดินขึ้นมาใหม่ค่ะ พ่อเขายืนลูบหัวค่ะแม่แม่ ไม่ออกห่างจากลูกเลยดูค่ะ น่ารักไหมคะแม่แม่ดูเขาลูบหัว โอ้ยเอ็นดู feel แบบโอ้โอไม่เป็นไร โอ้ยพ่อจับหัวแล้วก็ล้มตัวลงนอนลงคืนค่ะแม่แม่ สาเด็กอ้วนเนาะโอ้ยเอ็นดูจังเลยอ่ะแม่แม่ดูเขาผลักลูกเขาขึ้นค่ะ เขาให้รู้ว่ามีคนมานะคะ คือน้องนิกมาตะกี้เขาอยู่ด้วยกันสองคนแล้ว ลูกนางอะนอนหลับ แต่ว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงรถน้องนิกขับมานะคะแม่แม่ อันนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นเกือบ6 โมงเย็นนะคะ <laughs> คือเป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากๆ อู้ดูนอนล้มตึงอีก อันนี้หนูหลบแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงหรือเปล่า พ่อแสนพยายามปลุกให้ลุกขึ้นนะคะ <laughs> โอ้ยแม่แม่น่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้เดี๋ยวจะนอนลงอีกแล้ว <laughs> อ้วนคืองัวเงียอยากลุก ไม่อยากลุกบ้าง อยากลุกบ้างเงี้ยค่ะแม่แม่ แต่พ่อแสนคือแบบ พยายามเรียกจาเรียกให้ลูกขึ้น ลุกขึ้นนะคะ ทางนี้ก็อยากไปเที่ยวค่ะนี่แม่แม่ อยากไปเที่ยวนะคะนี่ จับสายกางเกงน้องนิกจับแล้วจับอีกดูค่ะ แม่นิกก็อยากถ่ายให้ แม่แม่ FC ได้เห็นถึงความน่ารัก แต่ว่ามันพูดดังไม่ได้จริงๆนะคะแม่แม่ <laughs> ดูค่ะดูตัวอ้วนๆอยู่ค่ะหนูตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊อยู่ค่ะแม่แม่ FC ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าหนูซูมภาพค่อนข้างที่จะไกลเลยค่ะแม่แม่ ก็อยากให้แม่แม่เห็นว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันสองคน เราไม่ได้อยู่ไม่ได้บอกไม่ได้สั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะแม่แม่ ดูค่ะแม่แม่ลูกนางนั่งปุ๊กปุ๊กอยู่ดูค่ะ น่าเอ็นดูไหมคะแม่แม่ FC ดูค่ะ <laughs> ดูพ่อแสน ดูพ่อแสนเขาดันดวงเขาจับหัวจับหน้าลูบจับแก้มดูค่ะแม่แม่ไม่เจ็บนะคะ ที่พ่อแสนเขาจับอย่างนั้นนะไม่เจ็บนะคะแม่แม่เหมือนเราแบบ เหมือนพ่อลูบหัวนะคะแม่แม่ FC น้องนะ อย่าพูดดังอย่าพูดดังแม่แม่ถ่ายพี่มิมี่ให้แม่แม่ FC ดูค่ะน้องนางเงียบก่อนนะลูกนะ ให้แม่แม่ FC ได้เห็นเหมือนที่เราเห็นนะคะ ในความน่ารักความน่าเอ็นดูของพ่อแสนสุขนะคะ กับน้องมินนี่ ไม่ได้เป็นพ่อลูกกันจริง ๆ แต่ว่าก็รักกันมาก ๆ เลยนะคะ แม่แม่จ้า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 แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง ดูค่ะ น้องนางอ่ะนั่งหลับนะแม่แม่ โอเคโอเคโอเคค่ะ แต่ตอนนี้น้องพราวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ อยากไปหาแม่เขียว อยากไปหาย่าเขานะคะ น้องมินนี่ <laughs> กึ่งหลับกึ่งตื่นค่ะแม่แม่ FC น้องพราว ตอนนี้ไม่ค่อยเร่งแม่นิกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ขึ้นรถรอแล้วค่ะ <laughs> ป่ะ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  เนาะเดี๋ยวเรามาดูพี่มินนี่กันวันหลังค่ะ แม่แม่ ฉากนี้น่าจะไม่ได้เห็นง่าย ๆนะคะ เพราะว่า น่ารักมากจริงๆ แม่แม่ดูค่ะ ดูพ่อแสน เนี่ยดูค่ะแม่แม่ FC แล้วน้องนางอ่ะนั่งหลับนะคะนั่น ไม่ได้ลืมตานะแม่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 ดูนะคะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวปรือๆอยู่เลยดูค่ะ <laughs> จ้าจ้าจ้าไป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 ลูกไป โอ้ยนอนด้วยตดด้วย อยากถ่ายให้แม่แม่ดูชัดๆมากเลยโอ้ยดูค่ะเอ็นดูมากเลยนะคะ คือน่ารักมากจริง ๆ ค่ะแม่แม่นะคะ แบบ ต้องแบบอดถ่ายไม่ได้นะคะ ต้องแบบอุ้ยถ่ายให้แม่แม่ดูก่อนดูค่ะเขานอนเล่น ดินเป็นดินไถขึ้นมาใหม่นะคะเขาชอบมากอากาศเย็นสบายค่ะแม่แม่ถูกใจวัยรุ่น6 ขวบกับผู้บ่าว 27 ขวบมากเลยค่ะ อ่ะไปก่อนนะคะแม่แม่น้องพราวรอไม่ไหวแล้วค่ะ